สวัสดีเจ้า ขอเสียงปรบมือใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ตลอดจนผู้งานของเทศบาลนครเชียงใหม่ ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ถักทอนโยบายมุ่งสู่อนาคตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นห้วงเวลาที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เทศบาลมีรายรับลดลง แต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่ในการใช้งบประมาณที่มีอย่างจำกัดเพื่อการป้องกันโรค ทั้งการปูพรมตรวจหาเชื้อ การจัดทำศูนย์กักตัวผู้ติดเชื้อ โครงการเจอแจ้งจ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับยาต้านเชื้อ และการจัดตั้งศูนย์หอมกันปั่นฮื้อ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายอาหารสู่ชุมชน การพัฒนาเมืองเชียงใหม่ หรือ ยู อาร์ ซี เพื่อเป็นศูนย์รวมความคิดในการเป็นช่องทางรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่ประชาชนสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และสามารถติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาได้ เมื่อวิกฤตโควิด สิบเก้า จางหายไป เทศบาลนครเชียงใหม่ก็ต้องเผชิญกับวิกฤตอุทกภัย ทั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังฟื้นฟูเมืองด้วยการทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ จนทำให้เมืองกลับมาสู่สภาพช่วยเหลือจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้คลองแม่ข่าที่เคยเป็นแหล่งรับน้ำเสียจากเมือง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชีวิตชุมชน ซึ่งจนถึงปัจจุบันเราได้ทำการพัฒนาคลองแม่ข่าในพื้นที่รับผิดชอบคิดเป็นระยะทางกว่า สี่จุดห้า กิโลเมตร ยังร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลักดันโครงการนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารในเขตเมืองเก่าลงใต้ดิน และปรับปรุงผิวถนนทันทีที่ได้รับคืนจนทำให้โครงการที่แต่เดิมต้องใช้ระยะเวลาดำเนินการกว่า แปด ปี จะเสร็จสมบูรณ์ภายใน หนึ่ง ปี มุ่งสู่การเป็นเมืองสวยไร้สารที่แท้จริง การพัฒนาสาธารณูปโภคเพื่อให้เมืองมีโครงสายรอง และซอยในพื้นที่รับผิดชอบ คิดเป็นระยะทางกว่า ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมตร เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรด้วยความปลอดภัย Hospital ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการยกระดับโรงพยาบาลเทศบาลให้ทันสมัย ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาให้บริการ การนำแอปพลิเคชันดูหน่อยมาใช้ในการนัดหมายผู้ป่วย ตลอดจนการจัดให้มีคลินิกวัคซีนและปรับปรุงพื้นที่การให้บริการให้กว้างขวางยิ่งขึ้น และในเร็วๆนี้จะมีบริการศูนย์ไตเทียม และ Wellness Center เพื่อให้บริการประชาชน ด้วยการจัดโครงการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่สำหรับประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป โดยมีเป้าหมายปีละกว่า สี่พัน คน ทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบมีความเข้าใจในสุขภาพของตนเอง เพื่อนำไปสู่เป้าหมายเพื่อการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และเทศบาลนครเชียงใหม่ส่งมอบพื้นที่สีเขียวให้กับประชาชนชาวเชียงใหม่ ทั้งสวนสาธารณะประชาชนบริเวณตลาดวโรรส สวนหย่อมบริเวณจุดกลับรถตลาดสมเพชร และปรับปรุงสวนสาธารณะหนองบวกหาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มีความสวยงามและปลอดภัย เพื่อสร้างปอดให้กับเมือง และสร้างพื้นที่สาธารณะที่ร่มรื่นให้ประชาชนทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้ร่วมกัน การศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต เทศบาลนครเชียงใหม่จึงให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ และประชาชนสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการพัฒนาการศึกษาในทุกระดับโปรแกรม หรือ เอ็ม อี พี ที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีดอนชัย เพื่อเสริมทักษะภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียน และการปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้สามารถรองรับเด็กได้มากขึ้น และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดียิ่งขึ้น ท่องเที่ยว เทศบาลนครเชียงใหม่จึงส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการเพิ่มสีสันให้กับเทศกาลและงานประเพณีต่างๆ เช่นการจัดทำซุ้มไฟตกแต่งเมือง การจัดทำอุโมงค์น้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และการจัดแสดงคอนเสิร์ตพร้อมพลุอย่างยิ่งใหญ่ในงานเคาน์ดาวน์ที่สร้างกระแสและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างมาก ทั้งหมดนี้คือผลงานที่เป็นรูปธรรมในการสร้างสรรค์เมืองเชียงใหม่ บนฐานของความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาเมืองเชียงใหม่ให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป
และนี่ก็
มาของทางทางเทศบาลนครเชียงใหม่ทั้ง สี่ ปีเองนะครับ อย่างที่ทุกๆคนทราบกันก็คือในช่วงที่ผ่านมาเราจะเกิดปัญหาชุมชนมีสื่อมวลชนผมว่าอยู่อยู่กันเกือบหมดนะครับในในช่วงการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับทำให้ สี่ ปี หกห้า เองเนี่ยจะมีงบประมาณว่าปัญหาถึงของพี่น้องประชาชนเข้ามาในในในศูนย์กักตัวเองก็ตาม ถ้าเรายังย้อนกันไปใน สี่ ปีที่ผ่านมา ถ้ายังจำกันได้นะจะมีศูนย์กักตัวจะมีคัดกรองคนการฉีดวัคซีนนะฮะที่เราจะต้องไปไล่ตามหาเป็นเมืองต้นแบบนะครับในการได้ความร่วมมือจากไหนเองตรงนี้เราทำกันได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็แล้วก็ให้ให้ให้ข้อมูลกันค่อนข้างเยอะนะครับว่าในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ได้รับปัญหาสามารถโทรมาแจ้งได้ แล้วก็ไม่ว่าเป็นกิจจะเป็นโครงการที่จะเห็นภาพเป็นเชิงเป็นเชิงประจักษ์นะครับใน เป็นต้นไปจนถึงก่อนถึงกัดก้อมนะครับ ในช่วงนี้เราเราจะเห็นได้ว่าในในในสามสิบปีที่ผ่านมานะฮะมีทำหลายๆอย่าง ในช่วงที่ผ่านมาแต่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ในช่วงนี้เองนะครับต้องการจะทำให้คลองแม่ข่าเราสามารถเปลี่ยนโครงการที่จากหลังบ้านเป็นหน้าบ้านของทุกๆคนได้นะครับในภาพนี้เองนะครับจริงๆอ่ะความร่วมมันไม่ใช่เรื่องยากเลยเรื่องเรื่องยากที่สุดก็คือในการคุยกับทางพี่น้องสองริมฝั่งคลองสุดถ้าพี่ๆทุกคนมองย้อนกลับไปสักห้าปีสิบปีนะฮะทุกคนก็จะมีความคิดอยู่ว่าคลองแม่ข่าคือคลองส่งน้ำเสียสีดำๆแต่วันนี้เราเราเราทำได้แล้วครับ ในเฟสที่หนึ่งในเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรแรกนะครับ ความเชื่อมั่นเนี่ยจะเกิดจากในจุดจุดเริ่มต้นคือเฟสที่หนึ่งนี่เองก็ตามตอนนี้จะแพร่ไปถึงเมื่อกี้ในใน วี ที อาร์ บอกว่าเราจะทำคลองแม่ข่าอยู่ทั้งหมดสี่ร้อยห้าเอ่ยสี่ สี่กิโลครึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเองนะครับเทศบาลมี การจัดจ้างแล้วอยู่อยู่สามเฟสเฟสที่หนึ่งในภาพครับในสองฝั่งคลองประมาณอีกในช่วงเฟสที่สามนะครับอีกประมาณสาม สามสีดอนชัยนะครับไปยากนิดนึงแต่ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการคุยเหมือนกันทางทางทางผู้ว่านะสวยงามนะครับตอนนี้ก็จะจะเห็นว่าเป็นทางเข้ามีมีดอกไม้มีอะไรสวยงามมาก การยี่เป็งงานไม้งานไม้ดอกนะครับตอนนี้ก็จะมีการ เสริมเข้าไปทุกๆจุดเลยถ้าทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับซุ้มซุ้มไฟตรงประตูท่าแพเริ่มต้นการทำครั้งนี้เป็นเป็นเป็นปีที่สองแล้วรูปฝั่งซ้ายนะฮะรูปฝั่งซ้ายเป็นเป็นปีที่สองอ๋อแสดงว่าไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้เป็นตั้งตั้งเป็นจุดเขาเข้าดาวเลยอยู่บนบนสะพานอยู่คลองแม่ข่าเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวที่ที่มากขึ้นด้วยแล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีมากยิ่งขึ้นจะมีการทำในรูปแบบไหนเมื่อกี้ศูนย์ศูนย์ wellness ที่ทุกคนเห็นก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งครับที่ออกมาจากทางทางทางศูนย์ ยู อาร์ ซี นะครับเพื่อให้สำคัญนะครับทางที่แกนนำชุมชนไม่ว่าจะเป็นทางประธานชุมชนทางอสมนะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่อง care caregiver ซี จี ซี เอ็ม ที่ออกไปไปเยี่ยมตามบ้านทุกๆบ้านในจุดนี้ฮะเป็นการเสริมสุขภาพในการ เกี่ยวกับการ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 ค้าขายทั้งหมดนะครับมีการเปิดร้านขายของเองก็ตามมีรถเข็นเองก็ตามตรงนี้ถ้าสร้างการเดินได้เยอะๆก็จะเดินผ่านหน้าหน้าร้านคนเยอะการใช้เงินก็จะเป็นเรื่องที่เล่าคร่าวๆนะครับให้กับทุกคนฟังถ้าเกิดทางพี่ๆสื่อมวลชนท่านประธานชุมชนหรือว่าใครมีข้อข้อสงสัยก็สามารถถามเพิ่มเติมได้นะครับ
เรื่อง ความพึงพอใจในการที่เราบริหารพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน สองประเมินความสำเร็จของเราเนี่ยจากหนึ่งถึงสิบนะท่านนายกประเมินของตัวท่านเองกับคณะผู้บริหารนะประเมินอยู่ในระดับใดขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีความพึงพอใจในในองค์กรตัวเองในรูปแบบใด ตรงนี้ผมว่าไม่สามารถตอบตอบเป็นตอบเป็นตัวเลขได้นะฮะถ้าความพึงพอใจของพี่น้องในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ต้องดูจากหน้าหน้าตาของทุกๆคนนะครับ ว่ามีรอยยิ้มแย้มแจ่มใสมากแค่แค่ไหน แล้วก็มีมีเสียงว่าได้มีเสียงขอบคุณออกมา มีเสียงเฮออกมาเนี่ยก็น่าน่าจะเป็นตัวตัววัดได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้ในเขตเทศบาลแบ่งเป็นสี่แขวง แล้วก็แบ่งแบ่งกระจายกำลังออกไปทั้งหมดนะครับ ไปในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องเหมือนเหมือนกันนะครับ ที่จะต้อง มีการศึกษาแล้วก็มีการเตรียมในการทำงานต่อไปนะครับของทุกๆ คนในพี่น้องของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยพร้อมที่จะทำงานกับทุกๆ คนทำงานกับเมืองของเรานะฮะต้องการให้เมืองของเราอ่ะดีขึ้นในทุกๆ ภาคส่วนแน่นอนครับ
เพราะว่า งานที่ ประจักษ์ด้วยสายตาของเราที่เห็นมานะครับ ผมอายุตอนนี้ เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว ผมยังไม่เคยเห็น น้ำ ไม่ข่า ใส และมีกลิ่น หอม นะครับ <laughs> นะครับ
ทางประธานบกหาดแจ้งมาก็คือ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะว่า ตรงแม่ข่าเนี่ยถือเป็น แลนด์มาร์คใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่นักท่องเที่ยว แล้วก็ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาส ลอยกระทงในเมือง แต่ อยากจะเสริมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือในเรื่องของโครงการ ตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ของทางเทศบาลนะคะ ในยุคที่อัตราการเกิดเนี่ยน้อยลง เรื่องของอายุ ของผู้ที่มีโอกาสได้ตรวจสุขภาพ อาจจะเป็นเด็กเล็ก หรืออาจจะเป็นเด็กมัธยม ให้เขาได้มีโอกาสในเรื่องของ การส่งเสริมสุขภาพในเด็กเพิ่มขึ้นมา เพราะเด็กในยุคนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในยุคหน้า แล้วก็จะได้เป็นรากฐานดูแลผู้สูงอายุ เป็นโอกาสของชุมชนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ท่วม ที่ผ่านมาเราก็คิดว่าทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่บางครั้งเนี่ยในเรื่องอุทกภัยหรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นวิกฤตที่มันเหนือความคาดหมายนะคะแต่เราก็ทุกคนก็ฝ่าฟันมันผ่านมาได้แล้วก็รวมทั้งเงินช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆ แต่ก็อยากจะฝากไว้อีกนิดนึงว่าถ้าเราทำถนนอะไรดีแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะฝากเรื่องทางเท้าไว้ถ้าในท่านนายกมีโอกาสได้ไปสมัยหน้าคิดว่ามีโอกาสนะคะ <laughs> นะคะในสมัยหน้าก็ขอฝากเรื่องทางเท้าไว้นิดนึงเราอยากให้เป็นอารยสถาปัตย์คือรถเข็น คนพิการรถเข็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเข็นได้ในในตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเราจะเราไม่อยากเห็นภาพนักท่องเที่ยวที่ลงมาเดินบนถนน ซึ่งเวลาเราขับรถไปแล้วพอเจอนักท่องเที่ยวเดินลงบนถนนเนี่ยมันมันมันน่ากลัวนะคะ
ริมคลองนะเจ้าที่ผ่านมาเจ้าขออยู่เพื่อตั้งแต่เกิดเริ่มเห็นตั้งแต่น้ำใสจนน้ำดำแล้วประเดี๋ยวนี้มากลับมาใสแหมแต่ที่สำคัญที่สุดคือท่านนายกได้ลงทุกบ้านได้อู้ได้จ่ากับพี่น้องชาวบ้านว่าการทำโครงการเนี้ยมันเป็นโครงการที่ยากมาก เพราะว่าหนึ่งคือกลุ่มเราจะต้อง หนึ่งแบ่งปันที่ดินบางส่วนที่หมู่เจ้าเขาต้องโดนตัดไปนั่นแหละเจ้าว่า บางครั้งสิ่งที่ทำมันอาจจะดีแต่มากเท่าที่เราเห็นนะเจ้าวันนี้ในตัวแทนของชุมชนเองขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงได้เห็นความสำคัญพี่น้องริมคลองเพราะว่าพี่น้องช่วงน้ำเราสามารถจะเรียนรู้ได้เลยหน้าที่ท่านเป็นผู้นำครั้งต่อไปก็ขอให้มีการ ร่วมคิดร่วมเห็นเรื่องกันว่าเวลาน้ำท่วมการจัดการน้ำเป็นอย่างไรนะครับ เพราะน้ำมันมาโดยที่หมู่เฮาไม่ได้ได้คิดเลย แต่ถ้าน้ำมันลดอ่ะขอกรุณาให้หน่วยงานช่วยเร่งผลักดันให้เกิดประโยชน์ในในน้ำท่วมในครั้งนี้เลยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ต้องขอขอบคุณโครงการตรวจสุขภาพที่ผ่านมานะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้กับทุกสิทธิ์ เพราะปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่ชุมชนเราเจ็ดพันหนึ่งได้ตรวจ เพราะว่าชุมชนเราเจ็ดพันหนึ่งเป็นข้าราชการเนาะใช้สิทธิ์จ่ายตรงอยู่แล้ว แต่ว่าในสิทธิ์จ่ายตรงเราได้ตรวจไม่ครบทุกโรค ปีนี้ชุมชนเราเจ็ดพันหนึ่งได้ตรวจครั้งแรกขอบพระคุณค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากขอบคุณเทศบาลนครเชียงใหม่คือ ตรงจุดสะพานเมงรายค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ทางชุมชนทั้ง ยี่สิบเก้า ชุมชน ได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงลอยกระทงที่ผ่านมา เพราะว่าหลังช่วงน้ำท่วมนะคะ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าชุมคนในชุมชนนะคะ ก็เนาะย่ำแย่จากการถูกน้ำท่วม แล้วช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาเราก็ได้ เทศบาลได้ช่วยสนับสนุนปรับปรุงพื้นที่ตรงบริเวณสะพานเมงราย ให้เราได้ทำได้ทำกิจกรรมในตอนลอยกระทง เราก็ให้แม่พ่อค้าแม่ค้าได้มาขายของเนาะ พ่อค้าแม่ค้าบางคน
ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ ที่ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ ถนนอยู่เส้นหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าถนนดาวอังคารไม่เคยมีการ ก่อสร้างนะครับปีนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ได้สนับสนุนงบประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วทางชาวบ้านนี่ก็ดีใจมากและอีกอย่างหนึ่งนะครับค่าล้างดินโคลน ชุมชนต้นขามห ร้อยหกสิบแปด รายชื่อนะครับ เยอะที่สุดในเทศบาลนครเชียงใหม่ ก็เงินเกือบเจ็ดล้านก็คิดว่าคงประมาณนั้นนะครับ ทางชาวบ้านก็ต้องกราบขอบพระคุณทางเทศบาลที่ ช่วยผลักดันแล้วก็ ทำให้ เงินได้รับมาแบบว่าก็ภายในวันที่สองนี้ทางชุมชนต้นขามก็จะได้รับแล้วก็ต้องทางชาวบ้านก็โดยผมเป็นตัวแทนก็ต้องกราบขอบพระคุณทางเทศบาลนครเชียงใหม่มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
หลาย ๆ โครงการนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่จะเสริมสร้างในเรื่องของเศรษฐกิจของเชียงใหม่ให้ให้กลับมาดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของทางเท้าต่าง ๆ นะฮะการทำในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์รอบรอบสี่เหลี่ยมคูเมืองนะครับจะทำให้คุณภาพชีวิตในชุมชนดียิ่งขึ้นต่อไปครับ ของประเพณีสำคัญต่าง ๆ นะครับ ก็ยังไงก็ต้องชูว่าเชียงใหม่เมืองล้านนาของเรามีประเพณีไหนที่สำคัญบ้าง ก็ยังคงรักษาเก็บไว้นะครับ แล้วในส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำยังไงให้เป็นประเพณีที่ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่มาเที่ยวสามารถเที่ยวได้ทั้งสองรูปแบบเลยทั้งงานประเพณีนะครับ แล้วก็กิจกรรมร่วมสมัยด้วยครับ
ที่จังหวัดเราจะผลักดันไปสู่
ในในในเรื่องนี้มีการประชุมกันอยู่ผลักดันเชียงใหม่เข้าสู่เป็นเป็น World Heritage นะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจในจังหวัดเชียงใหม่เรามากยิ่งขึ้น แล้วก็การท่องเที่ยวก็จะดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความภาคภูมิใจของของเรา ถ้าได้ในจุดนี้ก็จะดียิ่งขึ้นด้วยครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งใน องค์กรแล้วก็ในหน่วยงานที่จะผลักดันต่อไปครับ จากทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาริมสองฝั่งคลองแม่ข่าตรงนี้นะน่าจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งใจหลักนะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็ให้เห็นว่าเป็นโครงโครงการที่เป็นเชิงประจักษ์เลยว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำเสียได้ แล้วก็ในเรื่องของวิกฤตของเรื่องเรื่องน้ำท่วมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทางเทศบาลพร้อมกับหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนเนี่ยสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เชียงใหม่ก็ต้องพัฒนาต่อต่อไปไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมืองเราไม่สามารถหยุดเดินได้การทำงานก็ยังมีอยู่ทุกๆวันครับ ต่อไม่ว่าจะเป็นคลองแม่ข่าต้องต้องทำให้เสร็จนะพื้นที่สีสีเขียวพื้นที่ส่วนกลางของเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะต้องมีมากยิ่งขึ้นการทำงานในหลายๆภาคส่วนเองก็ตามในเรื่องของเมืองเมืองเราทำยังไงให้สวยเศรษฐกิจให้ดีคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้ดีเนี่ยผมว่าเป็นสามส่วนหลักๆที่ทำให้พี่น้องประชาชนของพวกเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ หลายครั้งนะครับทำให้ถ้าเป็นเส้นกราฟก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างแต่หลังจากที่หมดวิกฤตโควิดไปแล้วนะฮะหมดช่วงน้ำน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีการเร่งผลักดันโดยเทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะให้ทุกอย่างพลิกฟื้นกลับมาจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นต่อต่อไปครับ เองหรือว่าในในเรื่องพวกนี้เราไม่สามารถห้ามห้ามกันได้นะครับก็ต้องมีแผนในแผนรองรับว่าเรา ที่ผ่านมาถอดบทเรียนไว้ในรูปแบบไหนแล้วจะเตรียมทำในรูปแบบไหนแล้วสามารถพัฒนาต่อในรูปแบบไหนนะทำให้วิกฤตจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นจากเบาเป็นหายหายไปเลยได้นะครับ